อยากได้เงินไปทำไม เอ คุณพินถามแปลกๆ อยากได้เงินก็เอาไปใช้สิ เอาไปซื้อของที่อยากได้ วันนี้พินจะบอกวิธีการขอเงินใครนะคะที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขอยู่นะคะ อยากให้มีช่องทางในเรื่องของเงินเข้ามานะคะ ให้ใช้เป็นวิธีการตั้งจิตอธิษฐาน แต่เวลาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้บอกค่ะว่าเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ท่านก็อยากได้บุญค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งเดียวนะคะที่สามารถสร้างบุญได้ ท่านก็ต้องการได้บุญนะคะ เพื่อไปสร้างบารมีท่าน วันนี้ท่านมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเรา ให้เรามีเงินเข้ามา ท่านก็อยากได้บุญนะคะ วันนี้ถ้าเราบอกว่าเราได้เงินแล้วเราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ ก็จะเกิดในเรื่องของพลังบุญขึ้นมาสำหรับใครที่สนใจเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์นะคะ รุ่นนี้พินจะมีเฉพาะใบยาวเท่านั้น เขาจะเป็นหนังลายสเฟโนแบบนี้เลยนะคะ สายคล้องสามารถถอดได้ด้านหลังนะคะ จะมีช่องสำหรับใส่เอกสาร เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกัน มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญ มีช่องใส่ธนบัตรด้านข้าง สามารถใส่ได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องใส่บัตรด้านละหกช่อง และมีช่องสำหรับใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ พินแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์ค่ะ